สวัสดีจ้าพบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บอีกแล้วเด้อ นี่วันนี้มานี่ ตำส้มต้มหอยจ้าพัก ตำส้มเด้อจ้ะ ตำส้มตำส้มตำมะละกอนี่แล้วก็หอย หอยหอยจุ๊บ <laughs> หอยจุ๊บหอยจุ๊บมาอย่าเว้าหลายอย่าพูดหลายเสียเวลานะจ๊ะเนาะมา โอ้ยนี่เด้อให้ดูเด้อ นู่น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 หอยเด้อนี่หักมาจักหน่อยเธอยาวโพดเดี๋ยวทิ่มปากเอา มานี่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 คุยกับตำส้มเด้อจ้ะเด้อ โอ้นี่ มามากินด้วยกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อที่เคารพรักทุกท่าน อืม หอยแซ่บ แล้วมีกุ้งเหลือจ้ะเหลือเมื่อวานนี่ อืม จะอร่อยหอย อืม หอยแซ่บ มันตัวใหญ่ด้วยจ้ะเด้อตอนนี้มันเดือนมันยัง ไม่หงายเนาะ อร่อยอยู่ เอาหลายๆตัวเลยจัดเต็มจ้ะจัดเต็ม กำลังไข่น้อยๆเด้อจ้ะเด้อ ยังไม่ได้ไข่ใหญ่ อืม อือ นี่เด้อจ้ะกินเป็นแพรเลยเด้อจ้ะเด้อ จัดเต็มจัดเต็มจัดหนัก นี่จ้ะ มีหอยโพมวันนี้ตำแต่หนุ่มเอ้ยตำแต่ไอ้นี่อย่างเดียวหนุ่มจีนไม่ได้ใส่จ้ะ อืม อืม ตอนหัวหอย อ้วนๆอวบๆเลยอ้วนแล้วจะเด้อ เอาอย่างนี้เลยเอาลงไปเลย อร่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านขอบคุณที่เข้ามารับตามรับชมเด้อจ้ะเด้อ เข้ามาติดตามเข้ามารับชมขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากๆหลายๆเลยจ้ะโอ้ กี่คนกี่คนก็ขอขอบคุณหลายๆจ้ะ อืม เราไม่ทำให้แบบของเสียหายแล้วจ้ะเราเหมือนเหมือนว่า เมื่อวานนี้กินไม่หมด เราก็กินวันใหม่จ้ะ นี่จ้า อืม จิ้มกับน้ำพริกขี้กาก็อร่อย กินกับน้ำส้มยิ่งจะอร่อยเลยจ้ะเด้อ น้ำพริกขี้กาคือว่าน้ำพริกที่ไม่ใส่ไอ้นั่นเด้อไม่ใส่ ไม่ใส่น้ำตาล น้ำพริกแบบออกเปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ดเค็มอ่ะ อืม เอาข้าวใส่น้ำต้มส้มสักหน่อยดู ผัก อืม กุ้ง พอแช่ข้ามคืนแล้ว เด้งๆเลยจ้ะ ดองเองเลยจ้ะ คือเขาไม่ได้น้อยพูด อืมอืมอืม สู ลุงยิ่งเห่าเขาไหมล่ะลูก องคลักษ์ อืม ซื้อเขามัน ไม่อิ่ม เลยต้องลองกินเอง อย่างกุ้งเรามาดองโลนึงโอ้ยเมื่อวานนี่ดองเป็นโลเลยเจ้ะเด้อ ดองเป็นโลเลย โอ้ กินซาใจเลยกินจนถึงวันนี้ ก็ยังไม่หมดเลย เนื้อใสๆเด้งๆเราดองน้ำปลาเปล่าๆด้วยจ้ะไม่ได้ดองซีอิ๊ว เหนียวนุ่ม หวาน หวานกุ้งหวานน้ำตาลหวานอะไรเงี้ยหวานน้ำตาลออกเค็มๆกร่อยๆน้อยๆเราพอดองทำเป็นเราก็ ลดต้นทุนลงไปเนาะจ้ะเนาะ อืม เราไม่ต้องไปซื้อเขา อันไหนที่พอซื้อก็ซื้ออันไหนที่ไม่พอซื้อเราก็ทำเองก็ได้เราทำเองเนาะจ้ะเนาะ อืม เอาเยอะเอาเยอะ อร่อยอย่าบอกใครเลย หอยอร่อย หอยก็ไปงมมาเมื่อวานไปงมมาต้มเอง เราทำแบบ ทำกินแบบ นึกอยากอะไรแล้วก็หาทำกินอันไหนพอหาได้นอกจากเนาะอันไหนพอซื้อเขาได้แล้วก็ คุณทรัพย์ถึงเราก็ซื้อเขาคุณทรัพย์ไม่ถึงเราก็ไม่กล้าซื้อเขาเนาะ บางสิ่งบางอย่างของมันแพงเนาะจ้ะเนาะ เราประหยัดได้เราก็ประหยัด เนื้อเด้งๆเลยจ้ะ กระเทียม กระเทียมพอดองแล้วไม่มีกลิ่นฉุนด้วยจ้ะเด้อสมพอ แบบไม่ฉุนไม่แฮดไม่หึงด้วยเด้อ อร่อย ยอมรับเลยว่าแซ่บ นี่จ้ะ จัดเต็มจัดเต็ม อืม แล้วมีแต่ตำส้มกินนี่แหละจ้ะแซ่บๆ กินได้ทุกเวลากินได้ทุกวันจ้ะ ว้ายใส่หอยเน้นเต็มๆจักหน่อยเด้อจ้ะเดี๋ยวนี้ เมื่อวานนี่ก็แกงแล้ว วันนี้ได้จิ้มตำส้ม บางทีหากินยากเด้อจ้ะเด้อ อันที่เขาเลี้ยงก่อน มันก็กว่าจะได้นั่นเนาะกว่าจะได้ไปปะไปเห็นบางทีเขาเลี้ยงไอ้หอยที่เขามาขายเนาะ ไม่ค่อยได้ปะ แต่ก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยซื้อกินหรอกจ้ะ ไปหาตามห้วยตามคลองได้เนาะเองก็หาไป หาตามคลองธรรมชาติอย่างเงี้ยจ้ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่เข้ามารับ ดูรับชม เข้ามาติดตาม คลิปพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อจ้ะเด้อขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ผู้ติดตาม ผู้มารับชมคลิป ที่สนใจคลิป พี่อั๊วะพาแซ่บเด้อจ้ะเด้อ ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อวันนี้ขอขอตัวลาก่อนเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้า